โอ้ย เปิดกล้องขึ้นก็จะกินข้าวแล้วจ้ะ ลูกผม มื้อนี้ได้หน่อไม้มาแต่ร้านไทย ก็เลยมาต้มเคี่ยนซุปจ้ะ อยากกินอาหารบ้านเฮา โหยหาเนาะ แซ่บๆ นำกันจ้ะพี่น้อง ซุปหน่อไม้ใส่อันเห็ด เห็ดอันอิหยังล่ะ เห็ดอันเพื่อนอันอยู่โรงเรียนเขาเจ้าเอามาฝาก ก็เลยซุปใส่กัน เห็ดอิหยัง เห็ดเขาเจ้าไปเก็บอยู่ป่าอยู่โคกนั่นล่ะ ยายนิตบ่ได้ไปเก็บหรอกจ้ะ ยากจ้ะ ปลาหวาน มาแต่บ้านเฮา บ่ทันเบิด บ่ค่อยกิน นานๆ จั่งกิน บ่คิดอยาก มื้อนี้คิดอยากกับซุปหน่อไม้ เข้ากันปานหยัง แซ่บ เอ้า <laughs> เจ้าว่าข้อยลืมใส่หยัง ลืมใส่ข้าวคั่ว <laughs> จากเก่า มีอยู่จ้ะ ข้าวคั่วก็เลย ลืม มันหิว เฮาแต่มาแต่ร้านไทย ย่างไปซื้อข้าวเหนียว ย่างไปมันบ่ไกล ย่างไปบ่ถึง 10 นาทีจ้อย ซื้อข้าวเหนียวถุงละ 5 โลกับข้าวเจ้าถุงละ 5 โล <laughs> ขนาดบ่ไกลเกือบตายนะ แซ่บเหมือนกันจ้ะเพื่อนๆ ซุปหน่อไม้ มันคือแซ่บแท้บุอยู่เพีย อยู่บ้านเฮาก็บ่ค่อยแซ่บปานใด <laughs> อยู่นี่มันแซ่บ โหยหาบ่ โหยหาความรักความเมตตา <coughs> โอ้ย <coughs> I love you <coughs> โอ้ย เว้าไปกินไป น้ำมันแล่นลงคอ แป๊บนึงจ้ะเพื่อนๆ โอ้ย สั่นตัว บ่ส่วงเจ้าของจ้ะ น้ำซุปหน่อไม้ลงคอจ้ะ จักเป็นหยังยายนิต มื้อนี้ข้างนอกบ่ค่อยหนาวปานใด เมื่อวานนี่หนาวคัก ทั้งลมทั้งฝนตก ลมก็บ่แฮงดอกจ้า บ้านเขาเจ้า ลมพอรู้สึกว่าลมนี่ แต่ว่าหังเย็นเข้ากระดูก ตอนนี้คือฝนสิตก มื้อเช้าก็ตกไปแล้ว ตั้งแต่ดึกๆ พุ้นมันตก <coughs> บางหันมีแดด บัดนี้แดดบดแล้ว ฝนสิตกอีก แต่ว่าฝนบ้านเขาเจ้าบ่เป็นตาย้านดอก มันริน แปลกเนาะ ฝนอยู่เมืองนอกจั่งใดจั่งว่าบ่ตกแฮง ตกพอรินๆ นะ แล้วพัดข้อยมาอยู่ข้อยบ่เห็นฝนตกแฮงจักเทื่อ หม้อไร้น้ำมัน ไก่สุกแล้ว <coughs> ไก่สุกแล้ว หม้อไร้น้ำมันดังติ๊ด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  พ่อใหญ่ลาวอยากกินไก่ ข้อยบ่อยาก ข้อยเบื่อไก่เบื่อหมู ลาวอยากกินข้าวเจ้าก็เลยหุงให้ลาว สอนให้ลาวหุง จักลาวเฮ็ดจั่งใด บอกว่า เอามือจุ่มส่ำนี้เด้อ ให้น้ำมันไกลจากข้าวจักหน่อยส่ำนี้เด้อ อย่าไกลหลาย นิ้วมือเขามันยาวกว่าเฮาเนาะ <laughs> ข้อยมาเบิ่ง ข้าวแฉะ บ่จวง มื้อนี้ได้เฮ็ดให้ลาว ปลาหวาน ที่นี่ก็หลายอยู่ กินบ่เบิด ที่รัก ฟินิชแล้ว แซ่บ ผัก มีอยู่สมอง บ่เฮ็ดยาวดอก เบิ่งก่อน สิกินหลังกล้องจ้ะ เอาแล้วอย่าง 6 นาทีกว่า จักหน่อยกัน กินต่อหลังกล้อง ข้อยกินบ่เบิดหน้ากล้องจักเทื่อ ข้อยต้องกินหลังกล้องจั่งเบิด ข้อยตัดต่อบ่เป็น เฮ็ดไปแบบเรียวๆ เลยจ้ะ แซ่บ แซ่บ ส่วง ได้กินซุปหน่อไม้แซ่บคัก เอาแค่นี้ก่อนจ้ะเพื่อนๆ ไปกินต่อหลังกล้องจ้ะ มันสิยาวโพด เพื่อนสิเบิ่งบ่จบ มันยาวเกินไป เข้าใจซึ่งกันและกันจ้ะ บ๊ายบาย